ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา 52 นะครับ โดยโจทย์ให้ตาโจทย์กำหนดให้ว่าถ้าตารางแจกแจงความถี่ แสดงน้ำหนักของเด็กจำนวน สี่สิบ คน เป็นดังนี้ ก็คือน้ำหนักกิโลกรัมหน่วยนะครับ เวลาวงเล็บที่เขียนมาในนี้ เก้าถึงสิบเอ็ด มีอยู่ สิบห้า คน สิบสองถึงสิบสี่ มีอยู่ ห้า คน สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีอยู่ ห้า คน สิบแปดถึงยี่สิบ มีอยู่ สิบ คน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีอยู่ ห้า คน ถ้า x bar แทนจำนวนแทนค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเด็กกลุ่มนี้แล้ว ข้อใดต่อไปนี้ถูก ข้อ หนึ่ง x bar เท่ากับเท่านี้ แล้วและมัธยฐานน้อยกว่าฐานนิยม ข้อ สอง พออ่านจากช้อยตัวนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเขาต้องการให้เราหา x bar และให้เช็คว่ามัธยฐานกับฐานนิยมมันสัมพันธ์กันยังไง โอเค ในข้อนี้เป็นเรื่องของตารางอันตรภาคชั้น พี่แบงค์บอกว่าค่อยๆทบทวนสูตร x bar x bar ถ้าเป็นข้อมูลดิบคือ sigma x ส่วน n ถ้าเป็นตารางจะเป็น sigma fx ส่วน n ถูกไหมครับ แต่แต่เรายังมีวิธีการใช้ก็คือเราสามารถใช้สูตรลัดได้คือ a บวก sigma fd ส่วน n คูณ i โดยที่สูตรนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อความกว้างหรือ i อะครับต้องเท่าเท่ากันทุกๆชั้น i เท่ากันทุกชั้น โอเค พี่แบงค์มองหาก่อนว่าข้อนี้ความกว้างเท่ากันทุกชั้นไหม เก้าถึงสิบเอ็ด วิธีการหาความกว้างถ้าเป็นจำนวนเต็มใช้ขีดบนลบขีดล่างแล้วบวกหนึ่ง ซึ่งก็คือได้สาม ตัวนี้ก็ได้ สิบสี่ลบสิบสอง ก็ได้สาม สิบเจ็ดลบสิบห้า ก็ได้สาม ยี่สิบลบสิบแปด ก็ได้สาม คำว่าสามของพี่แบงค์หมายถึงบวกหนึ่งมาแล้วด้วยนะ ยี่สิบสามลบยี่สิบเอ็ด ก็ได้สาม เพราะฉะนั้นแปลว่าความกว้างเท่ากันทุกชั้น พี่แบงค์เลือกใช้สูตรลัดในการหา x bar โอเค ทีนี้พี่แบงค์ลองทบทวนให้ละกันว่า x bar ที่เมื่อกี้พี่แบงค์พูดถึง x bar มีค่าเท่ากับ a บวก sigma fd ส่วน n คูณ i a คืออะไร a คือจุดกึ่งกลางชั้นที่เลือกไว้ ซึ่งโดยปกติเรามักจะเลือกชั้นตรงกลาง ในข้อนี้พี่แบงค์เลือกชั้นนี้ จุดกึ่งกลางของมันระหว่าง สิบห้า กับ สิบเจ็ด วิธีการหาก็คือเอา สิบห้า บวก สิบเจ็ด หาร สอง ซึ่งก็คือ สามสิบสอง หาร สอง ก็คือ สิบหก เพราะฉะนั้น a ก็คือ สิบหก ในข้อนี้ D dog คือการ set up จริงๆแล้ว D dog เนี่ยมันหาจาก xi ลบเอ่อขอโทษครับ เอา xi ลบ a หารด้วย i ใหญ่ หารด้วย i ใหญ่ i ใหญ่คือความกว้าง แต่ทุกๆครั้งมันเป็นสูตรลัดไปแล้วว่า d dog ณชั้นที่เลือกไว้จะเป็นศูนย์ชั้นขึ้นข้างบนจะเป็นลบหนึ่งลบสองชั้นลงข้างล่างจะเป็นหนึ่ง สองเราเลยบอกว่าสูตรนี้เราไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก เราก็ใช้แบบนี้ไปเลย จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วน n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดจำนวนข้อมูลทั้งหมด และ i ล่ะ i ตัวนี้ i คืออะไร i ก็คือความกว้างอันตภาคชั้นนะครับ i คือความกว้างอันตภาคชั้น โอเค ทีนี้ ทีนี้ ถ้าพี่แบงค์จะทำ ทำยังไงดี ก็เลือกก่อนเลย ก่อนอื่นต้องมาสร้าง เอฟ ดี จำนวนเนี่ยก็คือ f เอามาสร้าง เอฟ ดี สิบห้าคูณลบสองก็ได้ลบสามสิบ ห้าคูณลบหนึ่งก็ได้ลบห้า ห้าคูณศูนย์ก็ได้ห้า สิบคูณหนึ่งได้สิบ ห้าคูณสองก็ได้สิบ ถ้าถามหาซิกมา เอฟ ดี อ่ะ มาเขียนแล้วนะ x bar มีค่าเท่ากับ a a ก็คืออะไรครับ a คือ สิบหก บวกซิกมา เอฟ ดี ก็คือลบสามสิบ บวกด้วยลบห้า หรือก็คือลบห้า บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสิบ บวกด้วยสิบ หารด้วย n ในที่นี้มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย เขาบอกมาแล้วว่า สี่สิบ คน งั้นก็คือหาร สี่สิบ ความกว้างเมื่อกี้เราหามาแล้วว่ากว้าง สาม ถูกไหมครับ ก็คือ i เป็น สาม หลังจากนั้นก็คิดเลข สิบหก บวก ลบสามสิบ ลบห้า ก็กลายเป็น ลบสามสิบห้า บวกอีกสิบ บวกอีกสิบ ก็เลยกลายเป็น ลบสิบห้า หาร สี่สิบ คูณ สาม หรือก็คือ หรือก็คือ สิบหก ลบกับ สี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ ถ้าพี่แบงค์เอา สี่สิบห้า หารด้วย สี่สิบ พอดีข้อสอบข้อนี้เขาทำเป็นทศนิยมนะ เอา สิบหก ลบ สี่สิบห้า หาร สี่สิบ หนึ่ง ได้ สี่สิบ ก็เหลือ ห้า ใส่จุด เติม ศูนย์ ก็ได้อีก หนึ่ง สี่สิบ ก็เลยเหลือ หนึ่ง ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้ สอง ได้ แปดสิบ เหลืออีกยี่สิบก็เลยได้ห้า แปลว่าตัวนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า แล้วพี่แบงก์ก็เอา สิบหก ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า สิบหก ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า ก็ต้องมีจุดศูนย์สามตัว ถ้าเอามาลบกันจะได้ยังไง หก โดนยืมไปก็เลยเหลือ สิบห้า ตัวนี้คือ เก้า เก้า สิบ ตัวหลังสุดคือ ห้า คือ เจ็ด คือ แปด แล้วก็ สิบสี่ ดังนั้นตัวนี้ได้ สิบสี่จุดแปดเจ็ดห้า โอ้ มันมีอยู่สองช้อย ทีนี้ถัดมาพี่แบงก์ก็ต้องมาหาค่ามัธยฐานแล้วก็ฐานนิยม โอเค ทีนี้ในการหาค่ามัธยฐาน พี่แบงค์ขอลบตรงนี้ใหม่หมดเลยนะ โอเค ในการหาค่ามัธยฐานหาไงครับ ถ้าเป็นข้อมูลตารางอันตรภาคชั้น ในการหานะครับ ถ้าหามัธยฐาน สิ่งแรกที่เราทำก็คือสร้างช่อง ซี เอฟ หรือก็คือความถี่สะสม ความถี่สะสมตัวนี้คือ สิบห้า ความถี่สะสมคือเอามาบวกกันไปเรื่อยๆครับ ก็คือ ยี่สิบ แล้วก็กลายเป็น ยี่สิบห้า กลายเป็น สามสิบห้า แล้วก็กลายเป็น สี่สิบ โอเคนะครับ พอสร้างความถี่สะสมเสร็จ ข้อสองก็คือ หาตำแหน่งมัธยฐาน ตำแหน่งมัธยฐานถ้าเป็นตารางอันตรภาคชั้นจะหาจาก n ส่วนสอง ในข้อนี้มีอยู่ สี่สิบ คน ก็เลยกลายเป็น สี่สิบ หารด้วยสอง หรือก็คือตำแหน่งที่ ยี่สิบ ในข้อสาม ตำแหน่งที่ ยี่สิบ อยู่บรรทัดไหน พี่แบงค์เห็นตัวนี้ จริงๆข้อสามเนี่ยมันมีสูตรว่ามัธยฐาน มีค่าเท่ากับ L บวก n ส่วนสอง ลบ ซิกมา เอฟ แอล ส่วน เอฟ เอ็ม คูณกับ I แต่ละตัวคืออะไรบ้าง พี่แบงค์มาทบทวนให้ L คือขอบล่างชั้นที่มัธยฐานอยู่ n ส่วนสองก็คือตำแหน่งไปแล้วนะ n ส่วนสองคือตำแหน่งมัธยฐาน ซิกมา เอฟ แอล ล่ะ ซิกมา เอฟ แอล คือความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้า คือชั้นก่อนหน้าที่มัธยฐานอยู่อะครับ เอฟ เอ็ม คือความถี่ชั้นมัธ เอ่อ ความถี่ชั้นมัธยฐาน แล้วก็ I ทีนี้ I เนี่ยเป็น ความกว้างชั้นมัธยฐาน ไม่จำเป็นต้องเท่ากันทุกชั้นนะครับสูตรนี้ ดังนั้นดังนั้น ในข้อนี้ถ้าพี่แบงค์จะหา L ก็คือกลายเป็น ขอบล่างขอบล่างชั้นนี้ก็คืออยู่ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง เอา สิบเอ็ด บวก สิบสอง หาร สอง หรือก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า บวกกับ n ส่วนสองเมื่อกี้เราหามาแล้วว่าคือ ยี่สิบ ลบด้วย ซิกมา เอฟ แอล ความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้า ก็คือ สิบห้า หารด้วย เอฟ เอ็ม ก็คือความถี่ชั้นมันเอง ก็คือ ห้า คูณกับ I เรารู้ว่าความกว้างเมื่อกี้หาไว้แล้วก็คือ สาม โอเคคิดเลข สิบเอ็ดจุดห้า บวก ยี่สิบ ลบ สิบห้า ก็คือ ห้า หารด้วย ห้า คูณด้วย สาม ห้า ตัด ห้า ไปเหลือ หนึ่ง ดังนั้น สิบเอ็ดจุดห้า บวก สาม ก็คือ สิบสี่จุดห้า เพราะฉะนั้นพี่แบงค์สามารถสรุปได้แล้วว่ามัธยฐานคือ สิบสี่จุดห้า แต่ในความเป็นจริงนะครับในการหาค่ามัธยฐานมันมีสูตรลัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้า สูตรลัดสูตรลัดนะ ถ้า ตำแหน่งของมัธยฐานที่หาออกมา จากข้อสองเนี่ย ถ้าตำแหน่งมัธยฐาน เท่ากับความถี่สะสมชั้นใด ให้ตอบ มัธยฐาน เท่ากับขอบบน ชั้นนั้น มันสามารถเป็นสูตรอย่างนี้ได้ทันทีเลยครับ ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่า ความถี่สะสมมันเท่ากับชั้นนี้นี่ ตำแหน่งมันเท่ากันเลยก็ตอบขอบบนของชั้นนี้ก็สิบสี่กับสิบห้าบวกกันหารสอง สิบสี่บวกสิบห้าหารสองก็เลยได้ สิบสี่จุดห้า เห็นไหมครับ ดังนั้นเห็นไหมว่าเท่ากับสิ่งที่เขาเอ่อสิ่งที่เราหาจากสูตรธรรมดาเลย โอเคทีนี้ถัดมาพี่แบงก์ก็จะต้องมาหา ฐานนิยมบ้าง โอเคพี่แบงค์ลบข้อมูลตรงนี้ทิ้งหมดเลยนะ เหลือไว้แค่ มัธยฐานแล้วกันนะ โอเค ทีนี้ในการหาฐานนิยม ในการหาฐานนิยม ฐานนิยมสูตรว่าอะไรครับ เอ็ม โอ ดี มีค่าเท่ากับ L บวก ดี หนึ่ง ส่วนด้วย ดี หนึ่ง บวก ดี สอง ทั้งหมดคูณ I โดย L คือ ขอบล่าง ชั้นที่ฐานนิยมอยู่ เอ็ม โอ ดี ก็คือคำว่าฐานนิยมนะครับ ดี หนึ่ง คือความถี่ชั้นฐานนิยม ลบความถี่ชั้นก่อนหน้า ส่วน ดี สอง ก็คือความถี่ชั้นฐานนิยม ลบความถี่ชั้นถัดไป และ I ก็คือความกว้างชั้นที่มัธยฐานชั้นที่ฐานนิยมอยู่ ฐานนิยมมันจะอยู่ชั้นไหน ฐานนิยมคือข้อมูลต้องมีความถี่มากที่สุด ดังนั้นในที่นี้ความถี่มากที่สุดอยู่ชั้นนี้ เราก็บอกได้ทันทีเลยว่า มันต้องอยู่ชั้นนี้ใช่ไหมครับ L ก็เลยคือเท่าไหร่ เวลาหาเมื่อกี้เรารู้ว่าชั้นนี้คือ สิบเอ็ดจุดห้า แปลว่า L ของชั้นนี้สามารถกระเถิบลงมาด้วยความกว้างก็คือ เก้าจุดห้า ได้ทันที ดังนั้นพี่แบงค์เอามาหาแล้วนะครับ L เอ่อ เอ็ม โอ ดี ก็เลยมีค่าเท่ากับ เก้าจุดห้า บวก ดี หนึ่ง คือ คือความต่างของชั้นมันกับชั้นก่อนหน้า มันก็คือ สิบห้าลบศูนย์ ดี หนึ่ง ก็เลยคือ สิบห้า โอเคไหม ส่วน ดี สอง ก็คือความถี่ของชั้นมัน ชั้นฐานนิยม ลบชั้นถัดไปก็คือลบห้า ก็เลยได้ สิบ ก็เลยกลายเป็น สิบห้า บวก สิบ คูณ สาม ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น เก้าจุดห้า บวก สิบห้า คูณ สาม ก็คือ สี่สิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า ถ้าพี่แบงค์ตัดเลข ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น เก้า หารด้วย ห้า ซึ่ง เก้า หารด้วย ห้า ก็คือ หนึ่งจุดแปด ถูกปะครับ ดังนั้นถ้าเอา เก้าจุดห้า บวก หนึ่งจุดแปด เอา หนึ่งจุดแปด มาบวกก็เลยกลายเป็น สิบเอ็ดจุดสาม เพราะฉะนั้น มัธยฐานกับฐานนิยม ขอโทษครับ มัธยฐานกับฐานนิยม ใครมากกว่ากันครับ ก็ต้องมัธยฐานเยอะกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้มัธยฐานต้องมากกว่าฐานนิยม แต่เมื่อกี้ x bar เราหามาเป็น สิบสี่จุดแปดเจ็ดห้า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยสี่ครับ แต่ในการเช็คนะ ถ้าพี่แบงค์ให้มุมมองอีกนิดนึง คือถ้าอยากจะเช็คมัธยฐานกับฐานนิยมอ่ะ จริงๆพี่แบงค์ไม่ต้องทำละเอียดขนาดนี้ก็ได้ พี่แบงค์ก็เห็นแล้ว เพราะว่าเราสังเกตไหมว่าเมื่อกี้เราบอกว่ามัธยฐานอยู่ชั้นไหนครับ มัธยฐานเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่ ยี่สิบ ก็คืออยู่ชั้นนี้ แต่ฐานนิยมอ่ะอยู่ชั้นหนึ่ง อยู่ชั้นแรก แปลว่ายังไงก็ตามอ่ะมัธยฐานเนี่ยต้องมากกว่าฐานนิยมแน่ๆล่ะ เพราะมันอยู่กันคนละชั้นนะครับ ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าพี่แบงค์ทำเองจะไม่มีการเสียเวลามาคิดหาค่าละเอียดขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นการทบทวนมัธยฐานกับฐานนิยมให้เราด้วย โอเคนะครับ